สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ และผลBallon d'Orออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะว่าแล้วเดี๋ยวไปชมกันวิเคราะห์กันนั่นเองครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
มันเป็นธรรมดาป้าก็ขาย อูกิเล่4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ โดยนักเตะที่เข้ามานะครับก็เอามาแค่3ตัวนะครับที่เอามาพูดคุยนะฮะหนึ่งก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับจูดเบลลิงแฮมครับสตาร์ทได้ดีนะครับกับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับหรือแม้กระทั่งเรอัลมาดริดนะครับในฤดูกาล 2023-2024 นะครับแล้วก็คงจะต้องบอกว่าโอ้ หลังจากที่ย้ายไปเรอัลมาดริดนี่คือทำผลงานได้โดดเด่นได้ดีมากนะครับยิงเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะครับดังนั้นการที่มีโอกาสที่จะติดรายชื่อเป็นนักเตะBallon d'Orเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แปลกนะครับเพราะว่าผลงานโดดเด่นจริงๆนะครับใครก็ ประมาณนี้แต่ว่าทางนี้นั้นเรอัลมาดริดก็ติดไปหลายคนเหมือนกันนะอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นก็ได้ครับที่อาจจะทำให้ วินิซิอุสเนี่ยชวด ในตำแหน่งนี้ก็อาจจะเป็นขึ้นอาจจะเป็นได้นะครับนะซึ่งจูดเบลลิงแฮมในฤดูกาลที่ผ่านมาคือของจริงๆนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของทีมชาติก็ทำออกมาได้โอเคนะอาจจะไม่ถือว่าแบกมากนะครับคงจะต้องบอกประมาณนี้นะคือในทีมชาติอังกฤษมันก็เป็นบอลระบบนะครับอาจจะไม่ได้แบบดูแบบโดดเด่นฉีกเหนือเป็นเดอะแบกของทีมชาติอะไรมากมายนะครับนะก็เป็นบอลระบบของเซาเกตนะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ถือว่าเข้ารอบลึกๆได้ดีอยู่นะครับในส่วนของอังกฤษนะครับผม มาต่อกันที่วินิซิอุสกันบ้างครับผมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็คงจะต้องบอกว่าวินิซิอุสก็ทำผลงานได้โดดเด่นจริงๆนะครับยิงได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้แชมป์ด้วยนะครับ ได้แชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับก็เอาชนะไปได้นะครับ ในส่วนของวินิซิอุสก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับนะแต่สาเหตุนะครับที่เขาคุยกันเนี่ยที่เป็นประเด็นนะครับคือมันเป็นนอกสนามนะมันไม่ได้มันเป็นในสนาม <laughs> มันไม่ใช่นอกสนามมันเป็นในสนามนะครับในเรื่องของการ ปฏิกิริยานะครับ ในเรื่องของการแสดง อากัปกิริยาที่ไม่ค่อยเหมาะสมมีการยั่วยุอะไรพวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเล่นตุกติกอะไรเงี้ยนะครับที่จากที่ฟังมานะฮะอันนี้ซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่าเกี่ยวกันกับตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่จะมีผล ในการแบบตัดแต้มตรงนี้ไปนะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวมาดูโรดี้กันอีกทีหนึ่งนะครับโรดี้นะครับก็คงจะต้องบอกว่ามาเงียบๆนะครับผม กินเรียบนะจ๊ะ โรดี้นะครับก็คงจะต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะเพราะว่าคือหนึ่งก็คือเป็นสุภาพบุรุษจริงๆโรดี้ก็ มีความเขาเรียกว่าเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับถ้าใครที่ติดตามแมนซิตี้ใครที่ติดตามแมนซิตี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าโรดี้จะมีนิสัยอะไรประมาณไหนนะครับแต่คนนอกที่ไม่ได้เชียร์แมนซิตี้โรดี้เนี่ยก็ จะมองอีกประมาณนึงนะครับจะแบบจะพอรู้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับก็ในส่วนของโรดี้ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่นะครับ ดูจากการแต่งตัวแต่งกายก็รู้แล้วนะครับการเอาเสื้อเข้าในกางเกงทุกครั้งทุกนัดนะ มันไม่ได้แบบจะมีใครที่ทำได้แบบนี้ กันทุกคนนะต้องบอกเลยนะว่านักฟุตบอลของเรา มันติดความเท่ความหล่อไง การเป็นนักฟุตบอลมันก็เหมือนดาราคนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็แบบอยากจะเท่อยากจะแบบเซ็ตผมอะไรเงี้ย ดูอย่างพอป็อกบาก็ได้นะครับ เนี่ยมีเปลี่ยนทรงผมทุกสัปดาห์เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของนักฟุตบอลเนี่ยมันเป็น ในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งกายนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบสตาร์หน่อยนะครับเป็นแบบดารานิดนึงแต่โรดี้จะไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับ จะมีการแต่งกายที่เรียบร้อยเหมาะสมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเหมือนครูพละ <laughs> นะ ตามอาชีพเดิมของเขานะครับนะซึ่งโรดี้นะครับถามว่าเป็นไงบ้างนะครับผลงานกับแมนซิตี้ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับนะก็ช่วยให้แมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ได้ในเรื่องของแชมป์ยูโรไปนะครับโรดี้นะครับก็ถามว่า ระหว่างมีคน สอบถามมาว่าเอ๊ะแล้ว ระหว่างถ้วยยูโรกับถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกอันไหนมันใหญ่กว่ากันวะ ตรงนี้แหละ มันก็บอกยากนะ โอ้คือต้องบอกเลยว่าถ้วยสโมสรกับถ้วยทีมชาติเนี่ยมันก็ เอามา ตัดกันไม่ได้นะ มันคนละส่วนกันมันก็เหมือนกับ นักเตะสโมสรที่เอามาเล่นกับนักเตะทีมชาติเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเอามาเล่นกันนะอันนี้คือจากที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะไม่ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่า อันนี้ต้องพูดกันตามความจริงนะ ยกเว้นประเทศไทยหรือว่าประเทศในอาเซียนอ่ะที่แบบว่าเชิญสโมสรดังๆมาเตะกับทีมชาติไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่ไปถึงไหนนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงแล้วก็ฐานแฟนคลับด้วยนะครับเอาแฟนคลับมาด้วยนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของการเอามาเทียบเนี่ยสโมสรกับทีมชาติเนี่ยมันไม่ควรจะเอามาเทียบกันอยู่แล้วมันคนละเกรดคนละแบบ มันไม่ควรเอามาเทียบกันนะครับถามว่าใครใหญ่กว่ากันมันก็ไม่ควรเอามาเทียบกันตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะครับเนาะแต่มันก็มีคนที่คิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้วยยูโรมันจะใหญ่กว่าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหรออะไรประมาณนี้นะครับเนาะว่าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือก็คัดเอาแต่แบบคนแบบ นักเตะที่แบบระดับหัวกะทิมานะ อย่างทีมที่ได้แชมป์ล่าสุดก็ทีมเรอัลมาดริดใช่ไหมฮะซึ่งก็ คัดเอาระดับหัวกะทิของแต่ละประเทศเข้ามานะครับวินิซิอุสก็จากบราซิลนะครับ ก็หลายๆคนจูดเบลลิงแฮมก็จากอังกฤษนะครับเอ็มบัปเป้ก็จากฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็ คัดเอาแต่ตัวท็อปๆมานะครับในส่วนของ ประเทศนะครับอย่างสเปนก็มีโรดี้ก็จากแมนซิตี้นะครับ คาบาคาน อะไรประมาณนี้นะครับก็เอามาจาก ทีมสโมสร ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เทียบกันยากอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่านะครับในเรื่องของการช่วยทีมนะการช่วยทีมของนักเตะนะครับ การมีส่วนร่วมกับทีมนะครับการพฤติกรรมในสนามนะครับ ตรงนี้อาจจะมีผลเนาะ ว่าเฮ้ยใครควรจะแบบเหมาะสมดีมีพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าการที่ทาง เจ้าหน้าที่Ballon d'Orที่เขาให้คะแนนเนี่ยเขาตัดอะไรยังไงเขาไม่ได้แจ้งเราเนาะว่าแบบเอ้ยหลังจากที่ ให้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงไหนที่ โรดี้เฉือนเอาชนะวินิซิอุสส่วนไหนนะครับเขาไม่ได้แบบ มาบอกเราว่าเฮ้ยตรงส่วนนี้นะ ตรงนี้นะที่โรดี้ก็ได้มากกว่าวินิซิอุสเขาไม่ได้บอกเรานะครับเราก็ได้แต่คิดกันไปเองต่างๆนานานะครับอันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของ เกี่ยวกับนิสัยนะครับ ในเรื่องของการเล่น นอกกติกาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ในส่วนของ ฟอร์มเนี่ยบอกเลยว่าทั้งคู่นะเล่นดีทั้งคู่นะครับโรดี้ พอซิตี้ไม่มีโรดี้คือแบบก็เป๋เหมือนกันนะ เกมรับก็รั่วเหมือนกันนะครับโรดี้ช่วงหนึ่งก็หายนะครับนี่เพิ่งหายไปอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลไม่เท่าไหร่นะครับนะ โรดี้บาดเจ็บนะครับก็ทำให้ทีมแมนซิตี้เป๋เหมือนกันนะครับนะเพิ่งกลับ มาขึ้นไปอันดับหนึ่งเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลนะครับนะแมนซิตี้ก็ กลุ่มชัยชนะไปก็ขึ้นอันดับ1เป็นจ่าฝูง ต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นโรดี้ไม่อยู่เนาะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวินิซิอุสก็ยังเป็นคนหนุ่มคนแน่นอยู่นะครับอายุก็ไม่เยอะมากนะ วินิซิอุสนะครับอายุแค่24นะครับก็ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลอยู่นะครับ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับจูดก็22ป่ะจูด21เอง ยังมีอนาคตอยู่อีกไกลนะครับนะ ใครที่เป็นแฟนเรอัลมาดริดอย่าไปน้อยใจนะครับทุกคน บางทีมันก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ แต่เชื่อว่า ยังไงก็ตามนะครับ เรอัลมาดริด ถ้าทำสกอร์ถ้ารักษาฟอร์มที่ดีนะครับได้นะครับ ก็ได้แชมป์ยูฟ่าอีกรอบหนึ่งได้แชมป์ ลาลิก้าสเปนอีกรอบหนึ่งก็ค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เชื่อว่า Ballon d'Or คงไม่ใจร้ายกับวินิซิอุสหรอกนะครับ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็อาจจะ เล่นปรับปรุงในเรื่องของ อุปนิสัยในสนามเนาะ ตรงนี้ก็มีคนเพ่งเล็งอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะ แค่กองเชียร์ที่เห็นเนาะ บางทีผู้เล่นด้วยกันเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ ตรงนี้ถ้าปรับได้ก็จะดีมากนั่นเองครับเนาะส่วนของจูดเบลลิงแฮมก็โดยปกติก็ดูโอเคอยู่แล้วนะจูดเบลลิงแฮมก็บุคลิกในสนามนอกสนามก็ไม่ได้แบบ ดู aggressive ดูก้าวร้าวอะไรนะฮะ ก็น่าจะมีอนาคตที่ไกลอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็เชื่อว่าเรอัลมาดริดนะครับวันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ใช่วันของเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่าเชื่อว่ามันจะต้องมีสักวันแหละนะครับที่จะกลับมานะครับในตำแหน่ง Ballon d'Or อีกทีหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าฟลอเรนติโน่นะครับเปเรสอาจจะแบบ เขาเรียกว่าหันหลังให้ Ballon d'Or แล้วนะครับแต่ว่าก็ทางนี้ทางนั้นนักเตะยังไงก็อยากจะได้นะครับนะ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจวินิซิอุสหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนเนี่ยทั้ง จำชื่อไม่ได้ <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ จะไปทางอินฟลูเอนเซอร์แล้วล่ะนะครับจังหวะนี้นะครับผมเกมไม่เล่นเน้นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเน้นเนื้อหาข่าวแล้วกันนะครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับกับ POPPED นะครับกับเส้นทางใหม่ในเรื่องของ ข่าวนะครับของฟุตบอลนั่นเองครับนะถ้าคุณชอบฟุตบอลเราคือเพื่อนกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับสวัสดีครับ